สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการอัปเดตดวงนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะ เป็น general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสิน หรือว่าอย่าเพิ่งไปคิดมากถ้าเกิดว่าไพ่มันออกมาไม่ดีนะคะ แต่ส่วนไหนที่ดีนะคะ ก็อนุญาตให้ฟินได้นะคะ แต่ว่าส่วนไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าไพ่ออกมาเตือนแล้วกันเนาะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ โอเค เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบ ใบนะคะ หญิงก็จะสับไพ่ก่อน แล้วก็จะเลือกไพ่มา สิบ ใบนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชาวราศีตุลนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยดวงโดดเด่นเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ หญิงก็จะสับไพ่ก่อน หญิงเกิดราศีนี้นะทุกคน ราศีตุลนะคะ เป็นคนที่แบบน่ารักคบได้นะ เขาเป็นตัวช่างนะคะ เป็นคนไม่ค่อยเอาเปรียบใครนะ แต่ก็เป็นคนคิดเยอะ <laughs> คิดมากนะคะ ช่างแล้วช่างอีกอะไรเงี้ยนะคะ หญิงก็จะ กรีดไพ่เป็นเครื่องวงกลม แล้วก็จะเลือกมาสิบใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาเฮงๆนะคะ ของชาวราศีตุลนะ สำหรับช่วงวันเกิดนะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ ก็กดลงไปดูได้นะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ที่ได้ก็คือ แปดดาบนะคะ โอ้ อะไรมันจะไปเยอะขนาดนั้นนะคะ แปดดาบ ใบที่สองนะคะ เป็นคิงถือดาบนะคะ ใบที่สามนะคะ เป็นสิบถ้วยค่ะ ว้าว ดีจังเลยอ่ะ ใบที่สี่นะคะ เป็นสามถ้วยค่ะ ใบที่ห้านะคะ เป็น The Moon นะคะ The Moon ใบที่หกนะคะ เป็นแปดไม้เท้านะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ เป็นสองถ้วย บ้าบอ ไพ่ความรักขึ้นมาเต็มคาราเบลมากนะคะ ใบที่สามนะ เอ้ย ไป ไปที่แปดนะคะ เป็น Queen of Wands นะคะ ใบที่เก้านะคะ เป็น Hangman นะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ใบที่สิบนะคะ เป็น The Lovers นะ โอ้ my god ไม่มีเงินเลย <laughs> ไม่มีไพ่เงินขึ้นเลยนะคะ มีแต่ความรักนะ ความรักสำลักตายเลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวของเรานะคะ เป็นไพ่ดาบนะคะ รู้สึกถึงความอึดอัดเหนื่อยหน่ายนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเอ่อ เกณฑ์นะคะ ที่จะเกี่ยวพันกับเรื่องของเอกสารสัญญาเงินกู้นะคะ หรือว่าการแบบหมดสัญญาหมด contract นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารนิดนึงคดีความนะคะ หรือว่าเรื่องเอกสารที่สำคัญสำคัญนะคะ รวมไปถึงนะคะสุขภาพเกี่ยวกับสายตา พวกแน่นหน้าอกพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งหญิงรู้สึกว่าบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะงานที่มันอึดอัดนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าอาจจะอยาก อาจจะรอเวลานะคะ ให้ให้ทุกให้สถานการณ์ที่มันแย่ๆเนี่ยมันคลี่คลายออกไปนะคะ หรือบางทีอ่ะ มันจะติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแบบติดอยู่ในหัวนะคะ ปล่อยวางนะคะอันนี้เป็นไพ่ให้ปล่อยวางขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องคดีความเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะแปดดาบนะ ใบที่สองนะคะเป็น King of Swords นะ King of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่ทับตัวของชาวราศีตุลนะคะ ใบที่สองในตำแหน่งที่สองมันทับตัวของเราอยู่นะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นไพ่ที่มีอิทธิพลนะคะกับเรามากที่สุดเนาะ เพราะว่ามันทับตัวของเราอยู่นะคะอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณจะเหนื่อยมากเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหนื่อยแต่สำเร็จนะ เพราะว่าไพ่ไพ่ดาบที่ไม่ดีเนี่ย คือดาบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคของชีวิต แต่ว่า King อ่ะ King เขาถือ sword นะคะ ก็คือแบบ King เขาเป็น King ละนะคะเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่เขาทำนะคะ ด้วยฝีมือของเขาเองนะคะ ฝีมือล้วนๆเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสสำเร็จสูง แต่ว่ามันจะได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงหรือว่าฝีมือคุณล้วนๆนะคะ ใบที่สามเนี่ยเป็น Ten of Cups นะคะ โดดเด่นในเรื่องของความรักเนื้อคู่นะคะ คู่ครองนะคะสำหรับใครที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะตกลงปรงใจนะคะ แต่งงานอยู่กินกันนั่นแล้วก็หมายถึงว่าครอบครัวนะคะ มีโอกาสได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุขกับครอบครัวนะคะ เอ่อ สำหรับใครที่มีคู่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ก็คือได้คู่ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เป็น Three of Cups ด้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการแต่งงานนะแต่งงานมีลูกนะคะ อาจจะแบบว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณคุณน่าจะเจอเขาแล้วนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะเจอตั้งแต่ปี สอง ปี หรือว่าอาจจะเจอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ แต่งงานอยู่กินกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือถ้าไม่ถึงขั้นแบบแต่งงานก็อาจจะคบหาดูใจกันจริงจังนะคะ ในปีที่ผ่านมานั้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอกันแล้วแต่มันก็มีความไม่ชัดเจนหรือว่ามีความคิดมากกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกัน เพราะว่าไพ่มันขึ้น The Moon เนาะ คือปีที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในความรักอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะ จนมาถึงเดือน สิบสอง เลยนะ จนมาถึงเดือนแบบ เดือน อ่า เดือนปัจจุบันเนี่ยที่เราดูเนี่ยคือเดือนธันวานะคะ ก็คือความรักก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็คุณก็มีปัญหาสุขภาพในเรื่องของแบบการปวดปวดหัวมึนหัวกังวลนอนไม่หลับนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สายตาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดี แต่พอเข้าเดือนมกรา พอเข้าเดือนมกราเนี่ยการงานมันฟุบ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 คือแบบเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ขึ้นไพ่แปดไม้เท้านะคะ เป็นเป็นเดือนที่ดีนะคะ คือพุ่งอ่ะมันเร็วนะคะ เร็วทุกอย่างเลย แล้วก็พอเข้าเดือนมีนาเนี่ยความรักชัดมากนะคะ ชัดตั้งแต่กุมภาแล้วแหละนะคะ อาจจะบอกรักกันช่วงวันวาเลนไทน์ นะคะเออความรักโดดเด่นมากราศีตุลมีโอกาสได้เจอคู่นะคะ คู่แท้เลยนะ คือไพ่ความลับไพ่ที่เป็น the best of love ในในไพ่เจ็ดสิบแปดใบเนี่ยนะคะ ก็คือไพ่สองถ้วยนะคะสามถ้วยสิบถ้วยแล้วคุณได้สามถ้วยเลยคุณชนะเลิศอะราศีเนี้ยนะคะ ชนะเลิศมากๆเลยราศีตุลนะคะ มีโอกาสคบหากันยาวนานแล้วการงานนะคะ โดยเฉพาะเจ้าของกิจการเนี่ยรุ่งมากนะคะ หรือว่าดำในเรื่องของหัวหน้างานก็คือดีมาก แล้วก็ใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับผู้คนเยอะๆเนี่ยไพ่ Lovers เนี่ยคือคุณจะได้รับความเอ็นดูนะคะ หรือว่ามีคนชื่นชอบคุณเยอะอย่างเช่น เป็นดารานะคะ เป็นนักร้องนายแบบนางแบบหรือว่าเป็นที่ต้องพบเจอคนเยอะๆนะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็แต่มันมีไพ่ Hanged Man ขึ้นมานะคะ มี Hanged Man เนี่ยนะเป็นไพ่เกี่ยวกับสุขภาพเลยอันดับหนึ่งนะคะ ระวังอาการปวดหัวมึนๆหัวช่องท้องกระเพาะลำไส้คุณผู้หญิงก็มีมดลูกประจำเดือน หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเสียของรักก็ได้นะคะ คนในครอบครัวต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวด้วยนะคะ กระเป๋าตังค์นะคะ ของมีค่าต่างๆ เพชรพลอยทองต่างๆ ต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่ามีไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ โอเค ทีนี้เราจะไปเปิดไพ่แนะนำเพิ่มเติมเนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรราศีตุลอีกนะคะ หญิงจะเปิดขึ้นมาอีกห้าใบนะคะ ราศีตุลโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีโอกาสสมหวังความรัก สักทีนะคะ หญิงขอแค่มีแฟนก็พอละ <laughs> ไม่มีแฟน <laughs> ไม่เจอคนรักสักที เรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะ หญิงก็จะเลือกไพ่มาทั้งหมด ห้าใบนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สุขภาพช่องท้องนะ สิบดาบนะคะ การปวดหลังปวดคอปวดเอว สี่ดาบนะคะ เกี่ยวกับกระดูกนะ หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ โอเค ไพ่ขึ้นมาเตือนเยอะมากๆ หนึ่งนะคะ สุขภาพเลยนะคะไพ่สุขภาพขึ้นชัดมากนะคะ สี่ถ้วยเนี่ย เกี่ยวกับพวกช่องท้องนะคะ ช่องท้องกระเพาะลำไส้มดลูกตับอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือต้องระวังให้ดีนะคะ หรือบางทีอาจจะหมายถึงว่าอารมณ์คุณไม่นิ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำใครทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจคุณสักอย่างนะ คุณต้องแบบ manage อารมณ์ดีๆนะคะ แล้วก็ไปที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของสิบดาบ สิบดาบเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับสุขภาพนะ อาจจะไม่เกี่ยวกับคนเจ้าชะตานะ อาจจะเกี่ยวกับคนในบ้านก็ได้นะคะ เช่นอาการปวดข้อปวดหลังปวดเอวผ่าตัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวังสุขภาพนิดนึงระวังของมีคมนะคะ รวมไปถึงอาการปวดเมื่อย เจ็บออดๆแอดแอดออฟฟิศซินโดรมนะคะ ต่างๆในไพ่สี่ดาบนะคะ แล้วก็ ไพ่แต่ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือคุณเป็นคนดวงแข็งอยู่แล้วแหละนะคะดวงแข็งดวงดวงมีโอกาสที่มันอาจจะไม่ได้เกิดกับคุณอาจจะเกิดคนรอบข้างก็ได้นะคะ Page of Cups เนี่ยใครที่รอลูกอยู่นะคะรอแบบน้องอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีน้องนะคะแล้วก็รวมถึงว่าคุณอาจจะพบรักกับคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะอาจจะมีข่าวดีๆนะคะไพ่เด็กทุกใบเนี่ยเป็นเรื่องของข่าวด้วยนะข่าวสารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีความรักนะคะเรื่องราวข่าวสารความเกี่ยวกับความรักหรือมีคนมาจีบคุณนะคะไพ่เด็กถือถ้วยก็หมายถึงอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ การเสริมดวงนะคะเสริมดวงของชาวราศีตุลนะคะก็อาจจะทำบุญลงศพหนึ่งนะคะสองทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะกับเด็กเลยนะคะกับเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กแบบเป็นผู้ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือทำได้จะเสริมดวงดีมากๆนะคะแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะว่าจะฟินขนาดนี้หรือเปล่าก็ แอดลิงก์เข้ามาได้นะคะที่มาดูดวงส่วนตัวกับหญิงก็ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าดวงส่วนตัวจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็หญิงขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะหญิงในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Face เอ่อ ไอ จี นะคะแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นี่แหละนะคะ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หญิงจะไม่ได้ทำ YouTube เลยนะคะไม่ค่อยได้ทำเลยแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หญิงมี plan นะที่จะทำ YouTube นะคะ กลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมเพราะว่าน่าจะยุ่งน้อยลงนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าคลิปที่หญิงจะทำเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่แบบ ยาวกว่าช่องทาง TikTok นะคะเพื่อนๆอาจจะตามมาจากที่ TikTok เนาะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไว้ มีโอกาสก็มาดูดวงกับหญิงได้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ